สวัสดีค่ะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ เรามาเรียนกันเรื่องทศนิยมสองตำแหน่งค่ะ ซึ่งจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือนักเรียนสามารถเขียนและอ่านทศนิยมไม่เกินสามตำแหน่งค่ะ แสดงปริมาณของสิ่งต่างๆ รวมทั้งแสดงสิ่งต่างๆ ตามทศนิยมที่กำหนดได้ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ รูปที่อยู่บนกระดานนี้นะคะ แบ่งออกเป็นกี่ส่วน ติ๊กตอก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  ถูกต้องค่ะหนึ่งร้อยส่วนค่ะ แล้วแต่ละส่วนมีขนาดเท่ากันไหมคะ นักเรียนลองสังเกตดูค่ะ คำตอบที่ได้เท่ากันไหมคะ อ่าเท่ากันค่ะ ถัดมาค่ะ ครูมีรูปนะคะ ที่แบ่งออกเป็นหนึ่งร้อยส่วนติดอยู่บนกระดานและครูเทสีลงไปค่ะ อ่ากี่ช่องเอ่ย นักเรียนลองนับดูสิคะ อ่าใช่ค่ะ ก็คือ สิบแปด ส่วนนะคะ ครูเทสีลงไป สิบแปด ส่วนค่ะ จาก หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ เราเขียนแสดงด้วยทศนิยมนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ค่ะ อ่านว่า ศูนย์จุดหนึ่งแปด ค่ะ ต่อมาค่ะ ครูมีรูปติดอยู่บนกระดานนะคะ ที่แบ่งเป็น หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ มีส่วนที่ แรงเงากี่ส่วนคะ อ่าลองนับช่องส่วนสีน้ำเงินดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ก็คือ หก ส่วนนะคะ ครูแรงเงา หก ส่วนจาก หนึ่งร้อย ส่วนค่ะ ก็สามารถเขียนแสดงด้วยทศนิยมได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์หก นะคะ อ่านว่า ศูนย์จุดศูนย์หก ค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้แปลกกว่า สอง อันที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ก็คือมีรูปนะคะ เต็มที่เท่ากันอยู่ สอง รูปนะคะ แล้วก็ทำไมเอ่ย แลเงาอ่ะครูก็ใช้คำถามเดิมนะคะ ส่วนที่แลเงามีกี่ส่วนจากทั้งหมดกี่ส่วนนะคะ อันนี้จะแตกต่างจากสองตัวอย่างแรกก็คือ จะมีส่วนที่ แลเงานะคะ หรือระบายสีเนี่ยทั้งหมดหนึ่งแผ่นเต็มๆเลยกับ อีกหนึ่งอันนะคะ ก็คือไม่ได้ระบายเต็มแผ่นค่ะ แต่ระบายเพียง สามสิบสอง นะคะ ในหนึ่งร้อยส่วนนะคะ อ่าก็เขียนแสดงด้วยทศนิยมได้ว่า หนึ่งจุดสามสอง นะคะ อ่านว่า หนึ่งจุดสามสอง ค่ะ อ่าไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเขียนทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ สรุปได้ว่า ทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ จะมีเลขโดดหลังจุดทศนิยมสองตัว โดยเลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวแรกนะคะ จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ และเลขโดดหลังจุดทศนิยมตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นทศนิยมตำแหน่งที่สองค่ะ ตัวเลขหลังจุดทศนิยมแสดงจำนวนว่าเป็นกี่ส่วนในหนึ่งร้อยส่วนที่เท่าๆกันนะคะ และการอ่านตัวเลขหลังจุดทศนิยมนะคะ เราจะอ่านแบบเรียงตัวนั่นเองค่ะ อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อดูว่าเรามีความเข้าใจมากแค่ไหนนะคะ นักเรียนสามารถทำใบงานที่สองนะคะ เป็นเรื่องทศนิยมสองตำแหน่งที่น้อยกว่าหนึ่งนะคะ และใบงานที่สามค่ะ ก็คือเรื่องของทศนิยมสองตำแหน่งที่มากกว่าหนึ่งนะคะ ขอให้สนุกกับการทำใบงานค่ะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ